อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ชาวรักการปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดนะคะ ก็วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน มามาทำการหมัก นะคะ หมักปุ๋ยที่ ที่ทำจาก วัสดุที่มีอยู่ในบ้านของเรานี่นะคะ ก็คือ เศษอาหารในครัวเรือนนะคะ นะ หมักในไหนหมักในล้อรถยนต์นี่ค่ะล้อรถยนต์หนึ่งล้อหนึ่งล้อนะคะ อาจจะใช้ไซส์ใหญ่ไว้ด้านล่างนะคะเพื่อนแล้วก็ไซส์กลาง ไว้ตรงกลางนะคะ นี่นะก็ หมักมาสองชั้นแล้ว แล้วพื้นที่ของบ้านน้อยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักนะคะ ปลูกพืชผักหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นอ้อยกระเจี๊ยบมะนาวนะคะ แล้วก็มะเดื่อเนาะที่น้อยเคยพาเพื่อนๆชมนะคะแต่คราวนี้บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ติดทรายล้างเนาะซึ่งก็มีพื้นที่อยู่นิดหน่อยนะคะน้อยก็เลย ใช้ตรงนี้สำหรับ หมักดินหมักเอาไว้นะคะ เป็นปุ๋ยสำหรับที่จะไปใส่ต้นไม้ต้นอ้อยต้นกระเจี๊ยบของน้อยนะคะ อ่ะแล้วนี้ก็ใส่มาได้สองล้อแล้วนะคะ จะมีใบไม้อยู่ด้านล่างนะคะ นั่นนะคะ จะมีใบไม้อยู่ด้านล่าง แล้วก็นี่ก็เอาดินมาใส่อีกชั้นนี้นะคะ ปิดกลบเอาไว้ แล้วคราวนี้เขาเต็มค่ะเพื่อนๆทำยังไงคะ เต็มแล้ว เต็มแล้ว น้อยจะ นำนี่นะคะ เศษอาหารที่มีวันนี้นะคะ ก็มี นี่นะคะ เปลือกกล้วย แล้วก็พวก ผักต่างๆนะคะ แล้วก็เศษอาหารข้าวแกงที่เหลือทั้งหลายนะคะนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อ้อยนะคะ ที่ล้มจากพายุนะคะ ทั้งใบทั้ง ทั้งใบทั้งลำนะคะ ก็ยังอ่อนอยู่นะก็นำมาสับให้ละเอียดนะคะ เพื่อนสับให้ละเอียด แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำมา หมักไว้ใน ล้อรถยนต์อย่างนี้อ่ะเต็มแล้วใช่ไหมคะ เต็มแล้วเพื่อนก็หาล้ออีกล้อหนึ่งเลยค่ะ อ่านี่นะคะน้อยก็มีล้ออีกล้อหนึ่งวางด้านบนเลยค่ะ นี่วางซ้อนแบบนี้นะคะ วางซ้อนแบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะได้สามชั้นด้วยกันนะคะ นี่ก็จะมีพื้นที่ให้เรา นะคะ ได้ใส่ เศษอาหารได้ทิ้งเศษอาหารในครัวเรือนอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่เราก็วางแบบนี้เห็นไหมคะ ซ้อนกันสามชั้นแบบนี้นะคะ เพิ่มพื้นที่เนาะ ด้านบนนี้ขอบด้านบนตรงนี้น้อยยังไม่ได้ตัดนะคะ จริงๆถ้าตัดตรงนี้เนาะก็จะได้พื้นที่กว้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้อยจำเป็นที่จะต้อง ทิ้งเศษอาหารในครัวเรือนเนื่องจากว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปขุดดินในสวนเพื่อที่จะฝังกลบได้นะคะ ในส่วนของถังถังหมักเองก็ เต็มหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็หมัก อี เอ็ม บ้าง แล้วหมักขี้วัวบ้าง แล้วก็มีถัง เอ่อ จุลินทรีย์จอมปลวก แล้วก็เศษอาหารในครัวเรือนก็มี สี่ห้า ถัง ก็ตอนนี้ไม่มีถัง แล้วก็ไม่มีที่จะวางแล้วด้วย ก็เลยนำมาหมักดินดีกว่านะคะ จะได้ดินดีๆนะไว้ใช้ด้วยเนาะ อ่านี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้อยตั้งกล้องนิดนึง อ่า นี่นะคะ อึ๊บ อ่ะ เพื่อนเห็นไหมเนี่ย อันนี้จะสูงนิดนึงเพราะว่าสามชั้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเสียม เสียมขุดตรงกลางนิดนึงค่ะ นี่นะคะ พอขุดไปได้ได้ยินเสียงใบไม้ที่น้อยใส่ลงไปก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะนำดินไปมาใส่เนาะ ก็มีใบไม้ค่ะเพื่อน สลับกันไปนะคะ ก็ใส่เศษอาหารลงไปจ้ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ ที่เราดื่มน้ำกินน้ำหมดแล้ว แล้วก็เก็บกะลาไว้นะคะ เอามามาหมักเนาะ เพราะถ้าทิ้งถังขยะไปก็เต็มถังเลยค่ะ เต็มถังเทศบาลก็ใส่ไป เดี๋ยวเขาก็ย่อยนะคะ ครั้งแรกที่ที่เรานำดินมาใช้นะคะ ยังย่อยไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็หมักครั้งต่อไปนะคะ เอาดินมาใช้แล้วก็นำกะลาของมะพร้าวหมักในครั้งต่อไปอีกนะคะ อ่ะ แล้วคราวนี้ก็นี่ค่ะ ใบอ้อย เปลือกอ้อย ลำอ้อยนะคะ ที่สับละเอียดค่ะ อ่า ใส่ลงไป นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ได้พื้นที่ในการหมักปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ดินค่ะ ใส่ดินลงไป นี่นะคะ ดิน ใส่ดินลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะกลบนะคะ กลบใบอ้อยนะคะ แล้วก็เศษอาหารไม่ให้มีกลิ่นนะคะ การทำแบบนี้บ้านของเราจะไม่มีกลิ่น ไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า เอ๊ะ ทำไมทำน้ำหมัก เอ่อ ทำปุ๋ยหมักเศษอาหารเนี่ย จะมีกลิ่นหรือเปล่า ไม่มีจ้ะ โดยเฉพาะเรา ถ้าเราใส่ เรามีอ้อยอย่างน้อยใส่นะคะ สับอ้อยทั้งใบทั้ง ทั้งลำนะคะ ใส่ไปแบบนี้นะคะ จะเป็นจุลินทรีย์ที่ไปช่วยย่อยอาหารอย่างดี แล้วก็ทำให้เศษอาหาร ปุ๋ยหมักของเราไม่มีกลิ่นเลยค่ะนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพื่อนๆจริงๆค่ะ น้อยลองมาหลายครั้งแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ ดิน ดินน้อยก็จะชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเห็นไหมคะ ดินที่ชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องรดน้ำอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าการทำงานของ จุลินทรีย์ที่จะไปย่อยสลาย เศษต่างๆที่วัสดุต่างๆที่เราใส่ไปนะคะ ความพอเหมาะพอดีของเขาก็ อุณหภูมิของเขาก็จะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ความชื้นที่นี่นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของน้ำที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ ถ้าใครที่ เอ่อ ถ้าดิน ถ้าใครที่ดินยังแห้งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำ เอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นฮอร์โมนนมสดที่น้อยใส่กากกาแฟลงไปนะคะ ก็ผสมกัน ใครมีอะไรก็ ก็ใส่ไปได้นะคะ อันนี้ก็คือ อี เอ็ม นะคะ อี เอ็ม ก็ผสมกัน มีอะไรใส่ไปเลยค่ะ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ถ้าใครที่ไม่ได้ใส่อ้อยนะคะ ก็ใส่กากน้ำตาลลงไปผสมในถังบัวนะคะ อย่างละ เอ่อ อย่างละนิดละนิดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถที่จะนำมารดราดนะคะ สำหรับดินที่แห้งนะคะ ใส่ถังบัวแล้วก็มารดราดนะคะ เราก็จะได้ นี่นะคะ คอนโด คอนโดปุ๋ยหมักเศษอาหาร เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ อยู่อย่างนี้นะคะ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวถ้าเขาลดลงเราก็สามารถที่จะนำ เอ่อ ใบไม้ แล้วก็เศษอาหารอะไรมาใส่สลับกับดินปุ๋ยคอกไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้น้อยก็ไม่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเนาะ จริงๆแล้วการใส่ เอ่อ พวกเศษอาหารนะคะ เศษอาหารในครัวเรือน ข้าวบูด แกงบูดต่างๆที่ เอ่อ เหลือนะคะ สามารถ สามารถที่จะแทนปุ๋ยคอกได้เลยนะคะ ปุ๋ยคอกก็เกิดจากการหมัก การนำอะไรอะ การกินของสดนะคะ แล้วก็ถ่ายมูลออกมานะคะ สำหรับสัตว์ต่างๆเนาะ หมู หมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆนะคะ วัวช้างม้าวัวควายเนาะ เขาก็จะกินนะคะ เอ่อ พืชผักสดๆนะคะ แล้วก็ ไปถ่ายออกมานะคะ แล้วก็เป็นกากนะคะ เป็นกาก เป็น เป็น เหมือนกับว่าเป็นอะไรอะ เป็นมูลที่ไม่มีสารอาหารแล้วนะคะ เขาถ่ายออกมา เรานำมาทำ ปุ๋ยก็จะมีสารอาหารที่น้อยกว่าที่เรานำมาทำสดๆอย่างนี้นะคะ อืม เนาะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆ แล้วเดี๋ยวพอดินเป็นแล้วเนี่ยเราก็นำมาใส่พืชผักสวนครัวของเราได้เลยนะคะเนาะเดี๋ยวนำมาใส่กระเจี๊ยบนำมาใส่อ้อยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะการหมักดินใน ล้อรถยนต์สามชั้นแบบนี้นะคะ ใครที่มี สี่ห้า ชั้นก็สามารถทำได้เลยนะคะเนาะสำหรับพื้นที่น้อยๆนะคะ พอเต็มชั้นนี้แล้วก็ เอาใส่ไปเรื่อยๆค่ะพอเวลาจะใช้นะคะเพื่อนๆ สมมุติว่าเวลาจะใช้เราก็ตักออกมาทีละชั้น แล้วก็นำล้อออกมานะคะนำล้อออกมาวางเรื่อยๆให้หมดนะคะ อาจจะทำไว้อีกอีกล้อหนึ่งนะคะ อีกอีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่างๆนะคะ ก็ทำให้สลับกันไปเนาะทำพอเอาออกก็มาวางนะคะ ก็ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมี ปุ๋ยหมักดีๆ ไว้ใช้สำหรับใส่ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หรือต้นไม้ต่างๆที่เราปลูกนะคะ ที่เรารักเนาะวันนี้น้อยก็ไปแล้วค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ